สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข้าวโพดอีกเช่นเคยนะคะ ในรายการลูกสาวบ้านสมเด็จค่ะ ก่อนอื่นหนูขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อเป็นช่องทางเดิมนะคะ ไอ ดี ไลน์ ข้าวโพดหนึ่งเก้าเก้าสามค่ะ ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ แปด ค่ะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ติดตามหนูฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้หนูนำสิ่งดีๆมาให้ได้ดูได้ชมได้แบ่งปันกันเรื่อยๆไปนะ ท่านใดยังไม่ได้ติดตามมันจะไม่แจ้งเตือนนะคะ กดติดตามแล้ว เวลามีคลิปใหม่มันจะเด้งแจ้งเตือนนะคะ วันนี้มากันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งสามศูนย์ นะ มีมาทั้งหมด สามสิบแปด รายการ หนูขออนุญาตเริ่มรายการแรกจ้ะ รายการแรกนี้เป็นทองทิพย์ค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้ว อันเนี้ยจะบอกว่าเป็นของ อี พี หนึ่งสองเก้า มีคนปิด ปิดเล่นอะ <laughs> ปิดเล่นนะ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม อี พี นี้เป็นของ อี พี ที่แล้วที่เขาปิดไปแล้ว แล้วเขาก็แคนเซิล อ่ะ ไม่รู้จะปิดทำไมนะ ตัดโอกาสท่านอื่นเนาะ อ่ะ รายการนี้เป็นพิมพ์พระแก้วค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้วปางฤดูฝนเนาะ เป็น อ่า ซุ้มกนกค่ะ ตอกวอจอ เป็นเนื้อทองทิพย์ค่ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งสามศูนย์ ด้านหลังเป็นพลอยพญานาคตอกอักขระค่ะ แล้วก็เป็นปู่โต แล้วก็ด้านบนจะเป็นองค์พญาครุฑ รายการนี้เป็นเบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งสามศูนย์ เอาไปค่ะ ห้าร้อย จะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ ราคานี้งดต่อนะคะ เนาะ เบอร์หนึ่ง อี พี หนึ่งสามศูนย์ เอาไป ห้าร้อย จะส่งฟรีพิมพ์พระแก้วปังฤดูฝนด้านหลังเป็นพลอยพญานาคต่ออักขระ แล้วก็ปู่โต แล้วก็องค์พญาครุฑเอาไปนะ ห้าร้อย ค่ะ มาถัดมาค่ะ เป็นเบอร์สอง เป็นปังฤดูหนาว เนี่ย อันนี้มีคนมาปิดซ้ำอยู่เนาะ อี พี ที่แล้วอะ แต่เจ้าที่ปิดก่อนอะ อ่ะ ปิดเล่นนะ ปิดเล่นปิดหัวเนาะ เออ นะ ตัดโอกาสท่านอื่นไปเลย อ่ะ สวย เอามาต่อกันใน อี พี สามสิบ เนาะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สองค่ะ เบอร์สองเป็นพิมพ์พระแก้วปางฤดูฝนหรือปางห่มคลุมนั่นเองเนาะ ตอกวอจอซุ้มกนกค่ะ ด้านหลังฝังพลอยพญานาคตอกอักขระค่ะ ปู่โตจ้ะ เป็นองค์พญาครุฑรายการนี้เบอร์สอง อี พี หนึ่งสามศูนย์ เอาไป ห้าร้อย จะส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี หนูมาได้เลยนะคะ เนาะ เบอร์สอง อี พี หนึ่งสามศูนย์ ห้าร้อย ส่งฟรีค่ะ ถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงค่ะ เนื้อผงค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้วปังฤดูหนาวค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้วห่มคลุมซุ้มกนกค่ะ มีพระธาตุนะ สวยๆจ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์สาม เดี๋ยวขยับกล้องนิดนึงนะคะ เบอร์สามค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้วห่มคลุมซุ้มกนกค่ะ มีเม็ดพระธาตุนี่ค่ะ ลงรักสวยๆ ด้านหลังเป็นเอ่อปลาทองค่ะ เป็นปลาทอง เป็นแผ่นทองแบบนี้เนาะ รายการนี้เป็นเนื้อผงสีเขียวค่ะ เป็นพิมพ์พระแก้วปังฤดูหนาว ด้านหลังเป็นแผ่นทอง เป็นรูปปลาทองแบบนี้ รายการนี้เบอร์สาม อี พี หนึ่งสามศูนย์ เอาไป ห้าร้อย จะส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะ สวยๆเนาะถัดมารายการนี้เป็นปู่ทวดกับไม้ขีดฝังหมุดจ้ะเป็นพิมพ์สองหน้านะเป็นปู่ทวดกับไม้ขีดค่ะฝังหมุดเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะเป็นเนื้อผงนะนี่สวยๆค่ะรายการนี้เบอร์สี่ อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีและมีบริการเก็บปลายทาง เบอร์สี่ อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยค่ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ห้าค่ะเป็นปู่ทวดกับไม้ขีดด้านหลังจะเป็นพระธาตุพนมค่ะนะฝังหมุดสวยๆรายการนี้จะเป็นเบอร์ห้าได้มาสองเบอร์นะมีเบอร์ห้ากับเบอร์หกชอบรายการไหนก็แจ้งเบอร์ได้เลยรายการนี้จะเป็นเบอร์ห้าค่ะเอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บไปทางได้ปู่ทวดกับไม้ขีดหลังเป็นพระธาตุพนมเบอร์ห้า อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งมานะคะห้าร้อยส่งฟรีค่ะ ถัดมารายการนี้จ้ะ เป็นปู่ทวดกับไม้ขีดนะด้านหลังเป็นพระธาตุพนมจ้ะ ด้านหลังเป็นพระธาตุพนมเนาะสวยๆแบบนี้ฝังหมุดค่ะรายการนี้เป็นเบอร์หก อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์หก อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะถัดมารายการนี้เป็นปู่ทวดทองทิพย์จ้ะ เป็นปู่ทวดกับไม้ขีดทองทิพย์ค่ะด้านหลังมีวจแล้วก็เป็นพศสองสี่ศูนย์แปดแล้วฝังหมุดจ้ะด้านบนตอกวจรายการนี้จะเป็นเบอร์เจ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีแล้วมีบริการเก็บปลายทางจ้ะแจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยนะคะเนาะสวยๆ พอเข้าบ่ายปุ๊บหาวจ้ะง่วงเลยขึ้นมาทันทีไลฟ์ปุ๊บง่วงทันทีนะ <laughs> รายการนี้เบอร์เจ็ดผ่านนะคะปู่ทวดกับไม้ขีดทองทิพย์หลังวจเอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเบอร์เจ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะ อี พี หนึ่งสามศูนย์นะอย่าลืมแจ้งมานะคะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์แปดปู่ทวดทองทิพย์ปู่ทวดทองทิพย์หลังเตารีดด้านหลังค่ะตอกอักขระฝังหมุดจะเฉลิมพลค่ะอันนี้แล้วก็มีนี่ค่ะเหมือนอ่าเขาเรียกอะไร ภาษาบาลีเนาะอ่ะแบบนี้จ้ะแล้วด้านบนจะเป็นเฉลิมพลค่ะแล้วนี้จะมีหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้วตอกอักขระแบบนี้รายการนี้จะเป็นเบอร์แปด เบอร์แปด อี พี หนึ่งสามศูนย์ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์แปด อี พี หนึ่งสามศูนย์นะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์เก้าปู่ทวดค่ะหลังเตารีดเนื้อทองทิพย์จ้ะปู่ทวดหลังเตารีดเนื้อทองทิพย์รายการนี้เป็นเบอร์เก้าหลังเป็นพญาครุฑจะมีฉอฉิงเฉลิมพลเฉลิมพลค่ะศูนย์ห้าค่ะแล้วก็มีเนี่ยค่ะเป็นภาษาบาลีเนาะแล้วก็นี่จ้ะวัดช้างให้เป็นหลวงพ่อทวด รายการนี้เบอร์เก้าค่ะเอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ปู่ทวดหลังเตารีดเป็นพศศูนย์ห้าแบบนี้ตอกครุฑนะคะมีตอกชอชิงแล้วก็ตอกเฉลิมพลจ้ะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีนะคะเก็บปลายทางได้เบอร์เก้า อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สิบ เนื้อแร่เหล็กไหลเหล็กดูดเป็นพิมพ์แหวกม่านประดับหน้าประดับหลังจ้ะ เนื้อแร่เหล็กไหลเหล็กดูดเป็นพิมพ์แหวกม่านประดับหน้าประดับหลังด้านหลังเป็นปู่โตประดับหยกค่ะมีพระธาตุแล้วอัญมณีลงรักสวยๆแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์สิบ อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งมาได้เลยนะคะเป็นสีฟ้าเนาะนี่จะเป็นสีฟ้าอมม่วงแบบนี้เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์มาได้เลยค่ะเบอร์สิบ อี พี หนึ่งสามศูนย์ถัดมารายการนี้ค่ะเป็นเบอร์สิบเอ็ดเป็นพิมพ์ไกเซอร์ค่ะลงรักนะเป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดเป็นสีฟ้าอมม่วงจ้ะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบแบบนี้ค่ะทุกคนสวยๆเลยเนาะรายการนี้เป็นเบอร์สิบเอ็ดเป็นเนื้อเหล็กไหลเหล็กดูดสีฟ้าอมม่วงค่ะเป็นหลังเรียบเป็นพิมพ์ไกเซอร์ลงรักสวยๆเบอร์สิบเอ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งมาได้เลยห้าร้อยจะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้ ถัดมา รายการนี้ เดี๋ยวเช็คก่อนนะคะ <laughs> รายการนี้เป็นพิมพ์ตุ๊กตาค่ะแล้วก็เดี๋ยวหากล้องก่อน กล้องกับโหนนี่ไม่ค่อยจะสามัคคีกันนะอยู่คนละทิศคนละทาง <laughs> รายการนี้จ้ะอานี่จะให้เห็นเนาะมวลสารค่ะตามนี้เลยมีมีพระธาตุด้วยนะนี่เห็นไหมแล้วก็มีมวลสารเขียวๆดำๆแดงๆแบบนี้จะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาเนาะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาแต่ท่านอื่นเขาจะเรียกอะไรนะหนุ่มนี่จำได้ติดอยู่ที่ปากนี่แหมแต่พูดออกมาไม่ได้น่ะ <laughs> รายการนี้เป็นเนื้อผงค่ะเป็นพิมพ์ตุ๊กตาลงรักค่ะเป็นหลังลายนิ้วมือนะมีหมุดทองค่ะมีมีพระธาตุสีขาวแบบนี้ค่ะเนื้อหามวลสารก็ตามนี้เลยรายการนี้เป็นเบอร์สิบสอง อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีและเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยถัดมารายการนี้เป็นเนื้อรมดำจ้ะเป็นเนื้อรมดำค่ะเป็นพิมพ์ไกเซอร์ฝังหมุดทองเนาะเป็นฝังหมุดทองแบบนี้จ้ะ สวยๆนะรายการนี้นะคะเป็นรมดำนะเป็นไกเซอร์รมดำค่ะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะรมดำแบบนี้นะสวยๆค่ะรายการนี้เป็นเบอร์สิบสาม อี พี หนึ่งสามศูนย์เป็นไกเซอร์หลังท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อรมดำค่ะเอาไปเนาะห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยถัดมารายการนี้เป็นเนื้อผงประดับหน้าค่ะเป็นเนื้อผงประดับหน้าค่ะมีเม็ดพระธาตุนะสวยๆแบบนี้ค่ะเห็นไหมอ่ะรายการนี้เป็นเนื้อผงประดับหน้า ด้านหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมเป็นปางยืนค่ะมีหมุดทองค่ะมีมีพระธาตุสีทับทิมเนาะเนี่ยสีแดงก่ำแบบนี้แล้วก็มีสีเหลืองจ้ะเนื้อหาก็ตามนี้เลยค่ะทุกคนนี่เป็นเจ้าแม่กวนอิมปางยืนค่ะด้านหน้าเป็นสมเด็จประดับหน้าแบบนี้เอาไปจ้ะห้าร้อยจะส่งฟรีแกไปทางได้เบอร์สิบสี่ อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นเนื้อสีดำค่ะประดับหน้าเป็นเนื้อผงค่ะเกศทะลุซุ้มนะประดับหน้าหลังเป็นเจ้าแม่กวนอิมนั่งบัวจ้ะมีพระธาตุสีเขียวและก็เป็นสีเขียวครามนะคะแล้วก็เป็นสีฟ้าน้ำทะเลเนาะแล้วก็เป็นหมุดทองแล้วก็มีมวลสารตามนี้จะเห็นไหมทุกคนเป็นเจ้าแม่กวนอิมปังนั่งบัวแบบนี้ค่ะเบอร์สิบห้าเอาไปค่ะห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์สิบห้า อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งมาเนาะ ถัดมาค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบหกค่ะเป็นเนื้อสีดำเหมือนกันเนาะเกศทะลุซุ้มค่ะประดับหน้าค่ะมีพระธาตุมวลสารตามนี้ค่ะด้านหลังนะคะจะเป็นเอ่อหยินหยางเนาะเป็นยันแปดทิศหยินหยหยินหยางเอาเอามาถึงแล้วหยินหยาง หงร่อนมังกรรำค่ะเป็นยันแปดทิศหยินหยางหงร่อนมังกรรำมีหมุดทองค่ะมีพระธาตุนะสวยๆค่ะเนื้อหามวลสารตามนี้เลยนะคะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบหก อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยค่ะเบอร์สิบหก อี พี หนึ่งสามศูนย์ ถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเจ็ดค่ะเป็นเนื้อเบญจรงค์หรือเนื้อสายลุงเนาะนี่จ้ะอันนี้น่าจะเป็นเนื้อสายลุงเนาะแต่แต่บางท่านเขาก็เรียกเนื้อเบญจรงค์นะคะเป็นเนื้อผงเบญจรงค์ค่ะนี่หรือถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยนะเนาะบางท่านเรียกสายลุงบางท่านเรียกเบญจรงค์หนูก็ไม่รู้จะเรียกอะไรเลยนะ อ่ะเป็นเบอร์สิบเจ็ดค่ะเป็นเนื้อผงค่ะเป็นเนื้อสายลุงหรือเนื้อเบญจรงค์แบบนี้ด้านหลังเป็นตะกรุดเต็มแบบนี้ค่ะเป็นตะกรุดสีทองเต็มแบบนี้ค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบเจ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์สิบเจ็ดนะแจ้งมาได้เลยถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้ค่ะ เป็นเนื้อผงเกล็ดทะลุซุ้มค่ะมีมวลสารค่ะเขียวเขียวเหลืองเหลืองค่ะดำแดงแดงชมพูชมพูแบบนี้ค่ะฝังหมุดเนาะเนี่ยอ่ะเป็นเกล็ดทะลุซุ้มเป็นพิมพ์สองหน้านะคะเป็นพิมพ์สองหน้านี่ นะ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกเนื้ออะไรหรอกนะนี่นะแต่เป็นเนื้อผงค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สิบแปด เบอร์สิบแปด อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์สิบแปด อี พี หนึ่งสามศูนย์ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยจ้ะถัดมารายการนี้จ้ะ รายการนี้ค่ะเป็นสมเด็จกับไม้ขีดหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณจ้ะเป็นสมเด็จกับไม้ขีดหลังท้าวเวสสุวรรณค่ะอันนี้จะบอกว่าจริงๆมีมีมีท่านหนึ่งปิดไปแล้วอ่ะปิดปิดเล่นอีกแล้วนะเจอแต่ปิดเล่นน่ะเออนะเนี่ยค่ะ รายการนี้เป็นสมเด็จกับไม้ขีดค่ะเป็นเบอร์สิบเก้านะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์สิบเก้า อี พี หนึ่งสามศูนย์นะคะแจ้งมาได้เลยจ้ะถัดมารายการนี้จะเป็นพิมพ์พิมพ์พิมพ์ใหญ่เลยเนาะเนี่ยอ่ะเกศทะลุซุ้มค่ะเป็นเนื้อสีดำแบบนี้จ้ะประดับ <coughs> ประดับหลังค่ะเป็นเหรียญเนาะนี่พระสยามินแบบนี้จ้ะเป็นเหรียญพระสยามินแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้อันนี้น่าจะเป็นผงแร่ค่ะอันนี้ แบบนี้ นะเนี่ย รายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเป็นพิมพ์ใหญ่ด้านหลังเป็นเสียนเหรียญพระสยามมินเนาะเอาไปจ้ะ มีมาสามรายการนี่ หนูให้รวมกันเลยแล้วกันเนาะถ้าปิดองค์เดียวหนูให้สี่ร้อย ถ้าปิดรายการเดียวหนูให้สี่ร้อยถ้าปิดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองรวมกันสามรายการเอาไปหนึ่งพันถ้วนจะส่งฟรีนะเนาะ ถ้าปิดเบอร์เดียวเบอร์ยี่สิบแบบนี้เอาไปสี่ร้อยค่ะนี่สวยๆหนูได้มาสามพิมพ์นะนะ นี่จ้ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะเป็นพิมพ์ปกโพแบบนี้เป็นพิมพ์ปกโพแบบนี้ค่ะเป็นปกโพย้อยแบบนี้เนาะนะด้านหลังเป็นเหรียญพระสยามมินค่ะแล้วก็ประดับแร่แบบนี้ค่ะเป็นเนื้อสีดำเนาะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเอ็ดเอาไปสี่ร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้ สี่ร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะคะเบอร์ยี่สิบเอ็ดเนาะนะ ถัดมาค่ะรายการนี้เป็นพิมพ์ปู่โตค่ะเป็นปู่โตนะคะฐานขาโตแบบนี้ค่ะเป็นซุ้มเนาะแบบนี้เลยรายการนี้เป็นปู่โตด้านหลังเป็นเหรียญสยามมินค่ะเห็นไหมสวยๆเลยนะรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบสองค่ะ อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไปสี่ร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้นะแต่ถ้าปิดสามองค์รวมกันสามรายการรวมกันแบบนี้ เอาไป หนึ่งพันถ้วนนะอ่ะแคปหน้าจอเลยใครจะปิดสามรายการเนาะแคปมาแล้วก็ส่งรูปมาแบบนี้ได้เลยจ้ะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองค่ะ หนึ่งพันถ้วนแต่ถ้าปิดรายการเดียวองค์เดียวเอาไปองค์ละสี่ร้อยนะคะแจ้งมาได้เลยเนาะ อ่ะถัดมารายการนี้ค่ะเป็นปู่ทวดหยกดำค่ะฐานมุกจปร เป็นปู่ทวดหยกดำค่ะเป็นฐานมุกจปรนะนี่อ่ะสวยๆค่ะ ทวดหยกดำมุกจปรใต้ฐานนะคะเบอร์ยี่สิบสาม อี พี หนึ่งสามศูนย์ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้แจ้งมาได้เลยนะคะถัดมารายการนี้เป็นปู่ทวดเนื้อกระดูกค่ะหลังประดับ ทวดเนื้อกระดูกหลังประดับค่ะสวยๆนะได้มาสี่องค์จ้ะชอบรายการไหนแจ้งมาได้เลยนะเป็นเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะหลังประดับจะเป็นพระแก้ว หลังประดับเป็นพระแก้วค่ะเบอร์ยี่สิบสี่สวยๆนะเป็นผงแร่แบบนี้เอาไปจ้ะ ห้าร้อยจะส่งฟรีแค่ปลายทางได้เบอร์ยี่สิบสี่ปู่ทวดหลังพระแก้วค่ะเป็นปู่ทวดเนื้อกระดูกนะสวยๆผ่านนะห้าร้อยส่งฟรีค่ะถัดมารายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบห้าหลังเป็นองค์พญาครุฑค่ะเป็นปู่ทวดเนื้อกระดูกลงรักค่ะหลังเป็นองค์พญาครุฑแบบนี้สวยๆรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบห้า อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งมาได้เลยเนาะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จะชอบรายการไหนแจ้งมามีมาสี่องค์จ้ะนะถัดมารายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบหกหลังเป็นปู่โตด้านหน้าเป็นปู่ทวดเนื้อกระดูกค่ะลงรักสวยๆค่ะด้านหลังเป็นปู่โตค่ะประดับแบบนี้จากสวยๆเลยรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบหกค่ะปู่ทวดเนื้อกระดูกหลังประดับปู่โตนะ เอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบหก อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะ นะถัดมาค่ะรายการนี้ ปู่ทวดค่ะเบอร์ยี่สิบเจ็ด นี่ นะ เบอร์ยี่สิบเจ็ดเนื้อกระดูกลงรักค่ะหลังประดับค่ะเป็นตะกรุดสีทองนะเป็นตะกรุดสีทองนะคะ รายการนี้เป็นตอกอสีทองค่ะแปดดอกเนาะนี่แบบนี้จ้ะ รายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบเจ็ดเอาไปค่ะห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบเจ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะถัดมารายการนี้เป็นพุทธซ้อนนะเป็นพุทธซ้อนองค์ใหญ่จ้ะ เป็นพุทธซ้อนองค์ใหญ่ประดับค่ะเป็นพุทธซ้อนพระกิ่งนะเห็นไหมข้างค่ะสวยๆเลยนะรายการนี้หนูให้พิเศษไปเลยนะ พุทธซ้อน พระกิ่ง ด้านหลังเป็นเหรียญ อ่าเป็นไม่ใช่เขาเรียกเหรียญแล้วเนาะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็เป็นปู่โตใบโพค่ะเป็นเนื้อทองเหลืองนะแล้วก็ประดับสวยๆเลยรายการนี้จะเป็นเบอร์ยี่สิบแปด เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ เอาไปห้าร้อยจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้เบอร์ยี่สิบแปด อี พี หนึ่งสามศูนย์นะคะ ยี่สิบแปด อี พี หนึ่งสามศูนย์ ห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้ะ ได้มาสองพิมพ์นะคะนี่รายการนี้เป็นพุทธซ้อนปู่โตจ้ะประดับพระธาตุประดับอัญมณีแล้วก็สวยๆค่ะขอบข้างขอบล่างขอบบนนะด้านหลังค่ะเป็นปู่โตค่ะเจริญกรรมฐานนาคราชนาคราชคู่เออประดับพระธาตุค่ะสวยๆเลยรายการนี้เป็นเบอร์ยี่สิบเก้าเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี มาได้เลยเบอร์ยี่สิบเก้า อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะห้าร้อยส่งฟรีถัดมารายการนี้ค่ะ เป็นพุทธซ้อนปู่โตพระกิ่งค่ะเป็นปู่โตพระกิ่งค่ะ ฝั่งแร่เนาะฝั่งแร่ค่ะ เป็นฝั่งแร่นะคะอันนี้เหล็กดูดดูดติดนะแล้วก็ประดับอัญมณีมีตะกรุดสองดอกสองข้างแบบนี้จ้ะด้านหลังเป็นอาตมาปลุกเสกสร้างไว้เสริมดวงนะแล้วก็จะมีนี่จ้ะขอบข้างแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบอะค่ะเบอร์สามสิบนะเอาไปห้าร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้จ้างเบอร์พร้อม อี พี ได้เลยเบอร์สามสิบ อี พี หนึ่งสามศูนย์จ้ะ ถัดมารายการนี้ไม่มีกรอบให้เอาไปจ้ะชุดนี้ปู่ทวดค่ะเป็นปู่ทวดหลังเตารีดค่ะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์เนาะด้านหลังเป็นเป็นแผ่นแผ่นทองมียันและมีขัวโตมีพศแบบนี้รายการนี้เป็นปู่ทวดเนื้อเมกสิทธิ์เหมือนกันจ้ะด้านหลังไอ้ด้านไม่ใช่ด้านหลังด้านล่างเป็นติดแผ่นทองค่ะแล้วก็รายการนี้เป็นปู่ทวดเนื้อทองเหลืองค่ะลงรักสวยๆใต้ฐานติดแผ่นทองค่ะรายการนี้เป็นชุดค่ะไปเลยจากสามองค์นะปู่ทวดชุดปู่ทวดค่ะ รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเอ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์เอาไป หนึ่งพัน ถ้วนจะส่งฟรีค่ะ เอาไป หนึ่งพัน ถ้วนจะส่งฟรีเก็บปลายทางได้ นะ จะโอนหรือปลายทางก็ส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะจะเก็บปลายทางก็ได้เหมือนเดิมนะคะเนาะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบเอ็ด อี พี หนึ่งสามศูนย์เบอร์สามสิบเอ็ดผ่านนะ หนึ่งพัน ถ้วนส่งฟรีค่ะ ถัดมารายการนี้เป็นบุเงินจ้ะ รอบนี้ได้มาเต็ม ฝั่งแร่เนาะได้มาแต่ฝั่งแร่ค่ะวันนี้ได้แต่เนื้อผงฝั่งแร่มา ไม่มีเนื้อแก้วนะอ่ะรายการนี้เป็น สมเด็จบุเงิน ฝั่งแร่ คิดนานเนาะ เป็นสมเด็จบุเงินตะกรุดเงินฝั่งแร่มั่งมีสีสุขค่ะด้านหลังเป็นปู่โตเจริญกรรมฐานค่ะ นะเนี่ย เป็น นั่งบนอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะอาสนะเนาะอ่าแล้วก็มีฉัตรคู่ทางด้านบนเป็นธรรมจักรแล้วก็จะเป็นลงรักทองด้วยนะนี่ค่ะลงรักทองแบบนี้นะคะสวยๆเลยรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบสองค่ะนี่จะมั่งมีสีสุขเป็นสมเด็จฐานครุฑนะประดับแร่ค่ะนี่แล้วก็ประดับอัญมณีแล้วก็มีตะกรุดสีเงินสองดอกค่ะมีลงรักสวยๆเลยรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสองค่ะ หนูขอหกร้อยส่งฟรีเก็บปลายทางได้หนูได้มาสี่องค์ถ้าปิดคู่เฉพาะบุเงินคู่กันนะเอาไป หนึ่งพัน ถ้วนจะส่งฟรีไม่ต้องต่อแล้วนะคะหนูลดให้พิเศษแล้วเนาะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสองค่ะถ้าปิดรายการเดียวเอาไปหกร้อยถ้าปิดคู่เอาไป หนึ่งพัน ถ้วนจ้ะนะ ถัดมารายการนี้นี่จ้ะ มั่งมีสีสุขนะเป็นอัญมณีมงคลสีแดงค่ะตะกรุดสีเงินนะเป็นสมเด็จบุเงินนะคะแล้วก็ประดับแร่เนาะด้านหลังเป็นสมเด็จพระที่นั่งค่ะแล้วก็มีสัญลักษณ์ชฎาแล้วก็เป็นฉัตรคู่แบบนี้แล้วก็จะบอกว่าลงลงรักทองแบบนี้สวยๆเลยนะคะแล้วก็เป็นบุเงินด้วยลงรักทองสวยๆสง่าสง่าแบบนี้เลยนะรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบสามเอาไปค่ะหกร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ถ้าปิดคู่เอาไป หนึ่งพัน ถ้วนเนาะปิดบุเงินคู่กันหนูให้ หนึ่งพัน ถ้วนจ้ะนะ เอาไปจ้ะสวยๆสามสิบสาม อี พี หนึ่งสามศูนย์แจ้งมาเนาะถัดมารายการนี้จะเป็นอัญมณีสีส้มเป็นบุเงินค่ะฝั่งแร่น้องมั่งมีสีสุขค่ะตะกรุดสีเงินสองดอกแล้วก็จะบอกว่าลงรักทุกองค์เลยนะสวยมากค่ะนี่ ด้านหลังเป็นปู่โตค่ะเป็นปู่โตเป็นสามมิติเนาะเป็นรูปนูนแบบนี้แล้วก็เป็นฉัตรด้านบนเป็นธรรมจักรแล้วก็จะบอกว่าลงรักสวยมากนี่นะเป็นบุเงินหน้าหลังแบบนี้เบอร์สามสิบสี่เอาไปค่ะถ้าปิดรายการเดียวเอาไปหกร้อยถ้าปิดคู่กันเอาไป หนึ่งพัน ถ้วนจะส่งฟรีไม่ต้องต่อแล้วนะคะพิเศษให้แล้วเนาะเบอร์สามสิบสามสิบสี่ อี พี หนึ่งสามศูนย์ผ่านนะถัดมารายการนี้จ้ะ รายการสุดท้ายบุเงินเนาะวันนี้บุเงินรายการสุดท้ายจะเป็นอัญมณีสีเขียวจ้ะ ตะกรุดสีเงินสองดอกแล้วก็ฝั่งแร่จ้ะนี่ลงรักสวยๆแบบนี้เลยนะเป็นบุเงินหน้าหลังด้านหลังเป็นปู่โตนะคะแสดงธรรมเนาะหรือหรือเขาเรียกอะไรนะเทศนาเออนี่แบบนี้จ้ะ เป็นฉัตรคู่ด้านบนเป็นธรรมจักรแล้วก็ลงรักสวยๆรายการนี้เป็นเบอร์สามสิบห้า เอาไปจับบุเงินหน้าหลังแบบนี้เบอร์สามสิบห้า หกร้อยส่งฟรีเก็บไปทางได้ปิดคู่เอาไป หนึ่งพัน ถ้วนจะส่งฟรีนะคะเฉพาะนี่ตั้งแต่เบอร์สามสองไปถึงสามห้าเอาจับคู่กันองค์ไหนก็ได้นะคะเอาไป หนึ่งพัน ถ้วนไม่ต้องต่อหนูพิเศษให้แล้วผ่านนะเบอร์สามสิบห้านะ อี พี หนึ่งสามศูนย์อย่าลืมแจ้งมานะคะถัดมารายการนี้เป็นพุทธซ้อนค่ะ พุทธซ้อนค่ะนะรายการนี้เป็นพุทธซ้อนนะหนุมานแบบนี้จ้ะอันนี้จะเป็นทองเหลืองนะเป็นพิมพ์คะแนนทองเหลืองลงสวยๆแบบนี้ค่ะสวยๆแบบนี้ค่ะรายการนี้จะเป็นเบอร์สามสิบหกด้านหลังเป็นปู่โตค่ะแล้วก็จะเป็นพระแก้วเนาะรายการนี้ด้านประดับพระธาตุแล้วก็ล้อมอัญมณีรายการนี้หนูให้พิเศษนะคะหนูขอไปคู่เนาะเอาไปคู่กับสามเจ็ดนะคะ คู่กับสามเจ็ดเนาะนี่เอาไปคู่แบบนี้จ้ะ สามหกสามเจ็ด คู่กันแบบนี้เอาไปหนึ่งพันจ้ะ อันนี้หนูขอราคาทุนคืนนะขอราคาทุนคืนนะนี่อันนี้จะเป็นเบอร์สามเจ็ดด้านหลังเป็นพุทธซ้อนปู่โตปู่ทวดค่ะด้านหน้าจะเป็นหนุมานเนาะไหว้แบบนี้นะ รายการนี้สามเจ็ดรายการนี้สามสิบหกถ้าปิดรายการเดียวเอาไปหกร้อยถ้าปิดรายการเดียวเอาไปหกร้อยค่ะรายการนี้สามหกรายการนี้สามสิบเจ็ดแต่ถ้าปิดคู่กันหนูให้พันถ้วนนะสามหกสามเจ็ดค่ะนะเลือกมาได้เลยนะอ่ะใครจะปิดองค์เดียวก็แคปจ้ะหนึ่งสองสามสี่นะหนึ่งสองสามสี่เนาะสามหก อันนี้เป็นเบอร์สามเจ็ดค่ะใครปิดองค์เดียวก็แคปจ้ะนะใครปิดคู่ค่ะเอาไปหนึ่งพันแคปได้เลยแจ้งมานะคะเบอร์สามหกสามเจ็ดผ่านนะ อี พี หนึ่งสามศูนย์นะมาถึงรายการสุดท้ายเออว้าวไปถึงอีกแล้ว <laughs> อ่าไม่รู้จะกลัวใครแย่งเนาะอ่ารายการนี้เป็นกำไรคดไม้สักค่ะกำไรคดไม้สักนะ รายการนี้เป็นกำไรคดไม้สักเมื่อกี้เอาไปส่องใกล้ๆมาอันนี้จะเป็นพิมพ์คะแนนค่ะนะแล้วก็เป็นขั้นคดไม้สักแบบนี้รายการนี้เป็นเบอร์สามสิบแปดกำไรคดไม้สักเอาไปห้าร้อยส่งฟรีและเก็บปลายทางได้นะ อี พี หนึ่งสามศูนย์เบอร์สามสิบแปดแจ้งมาได้เลยนะจบรายการสุดท้ายค่ะวันนี้เนาะใครอยากดูอยากชมรายการไหนแอด ไอ ดี ไลน์ และแจ้งเบอร์พร้อมกับ อี พี ได้เลยค่ะท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามอย่าลืมกดติดตามนะคะเดี๋ยวมีการแจ้งเตือนคลิปหน้าจะไม่เห็นนะคะเนาะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาดูมาชมค่ะขอบคุณและสวัสดีทุกท่านเลยค่ะสวัสดีค่ะ